ไปเร็ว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 ไปถึง อย่าเผาครับอย่าเผาครับ cooldown ครับอย่าเผาครับอย่าเผาครับ
เขาไม่ได้ห้ามเผารถค่ะ
จริงเปล่าจริงเปล่า เฮ้ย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 เอา เฮ้ยเฮ้ยเผาเฮ้ยเผาต่อหน้า cooldown หมดเปล่าพี่แหลมใช่ปะเฮ้ยเผารถต่อหน้าชนตีกะ cooldown หมดปะ
อย่างเงี้ยมันแหก cooldown
เอ้ยมันแหก cooldown
เนี่ยสว่างอ้ำปั๊มไหม
ไอ้หลามใจเย็น เจ็บคอจริง
พี่ชายคะเชิญเข้าไปในวอร์ดได้เลยนะคะ
ดีครับพี่หมอขออนุญาตส่งนะคะ
คุณหมอสักหน้าด้วยเหรอ
เลยนะคะ
คุณหมอสักเหรอครับ
ขออนุญาตขอ
มัน
ใช่ครับอ้าวไปไหนล่ะ
ครับ
พี่กะเพราเบอร์อะไรคะ
55230ครับกดเรียกเคสไป
โอเคค่ะ
ใส่คูณด้วยนะครับ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเราเห็นยังหายไหม
คุณหมอเวนดี้ครับคุณหมอเวนดี้ครับ
ครับมีอะไรปะครับ
ทักไม่ได้เหรอครับคุณหมอ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ผมทักไม่ได้เหรอครับ
อ๋อพอดีมีคนทักบ่อยแล้วอ่ะ
เงียบเลยอ่ะ
เออเพื่อนเล่นนะครับทักบ่อยจังเพื่อนเล่นนะ
ก็ไม่ใช่เพื่อนหรอกครับ
โอ้โหใช่ครับเพื่อนครับสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน
พี่แหล ม
จ๋า
มันโฟกัสหนูแล้ว มันเรียกอีเมษาอยู่ไหนอย่างนี้เลย มันตายนะมัน
โอ้ยเจ็บคอว่ะไม่หนุกเลย
อยู่หัวเขียวอ่ะมันเดินหนู
คุณหมอครับผมเจ็บคอมียาอมไหมครับ
ลืมถามเบอร์ครับเมื่อกี้เราเบอร์อะไรครับเมื่อกี้เราสรุปมา
แอบขอเบอร์ผมปะเนี่ย
นิดหน่อยครับเบอร์อะไรคะ
58591ครับ
58591
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมทักมานะครับ
ได้ครับเรียนทั้งโรงพยาบาลแล้วตอนเนี้ย
ที่เดิมคืออะไรอ่ะที่เดิมคืออะไรครับ
น่าจะต่อปะเพราะมันไม่ขึ้น cooldown
หน้าต่อหน้าต่อตำรวจออก
คุณหมอหนูหายแล้วอ่ะหนูอยากไปแล้วว่ะ แต่มันยังเดินอยู่น่ะ
เฮ้ยเพื่อนโดนอยู่สยามนะพี่แหลม เพื่อนโดนอยู่สยาม
ใช่ใช่ใช่เพื่อนโดนอยู่สยามนะ
จริง
มันไม่ cooldown ไงมันไม่ cooldown
มันไม่ cooldown ไม่ cooldown มันอัดได้
ๆจอรอกูด้วย
ไปพี่ไป
รอนึง
เอ้ยไปหารถเตรียมไว้หน่อย
ไม่มีรถเลย
ไอเนี่ยพาเมย์ไปเบิกอะ
ไม่เมย์ไม่มีเลยเมย์ไม่มีเลย มีแต่รถใหญ่แล้วถ้าไปเบิกก็ต้องไปสยามอยู่ดี
หืม
ตั้งมันหรือเปล่าหายแล้วหายแล้ว
อ้วนจบแล้วเหรอ
ยังไม่ต้องนอนไหมปั๊มกัน
ไม่ต้องแล้วหมอ
มันเขาบัมกันอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไฟเนี่ยครับ ก็สูสีดีครับ สนุกดีครับ เจ็บคอครับ40 วิจบ
มีรถเตรียมมารอปะ
คนนึงผมมาคนนึงผมมาคนนึงมากับผมได้พี่แหลมมากับผมไหมพี่แหลม
เออรอวนดิกูอยู่นี่ นอนเตียงอยู่
ปากหลามผมก็มีนะ แต่
หายแล้วครับ
แต่จริง ๆ ผมมาถนัดไม้มากกว่า แต่พอมาเล่นตรงเนี้ย พอมันหน่วงอ่ะ ท่ามันออกยาก
ครับ
มันแบบมันกดยากมากเลยอะ จะหาแล้วครับหมอ
เคสหน้าบีเหรอ
หาแล้วครับหาแล้วครับ
ใช่ครับใช่
เคสหน้าบีเหรอ เรียบร้อยค่ะ
ไม่เขารอให้ confirm เป็นนั่นก่อนเป็น 221ก่อน
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวสี่คนต่อไปก็คือมีหมอนาบีด้วย
อืม
กับอะไรนะ 2 4 8 8
โอ้โหครูดาวอยู่แล้ว โจ โจอยู่ไหนวะ โจไม่มีรถ
รถใครวะเฮ้ยพี่ใจเย็นอุ๊ย
โจพาไปเอารถที่สยามเอา
โอเคงั้นก็ลงก่อน มาพี่มา ผมต้องนอนโรงพยาบาล
เอ้ามึงไม่นอนนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมรีบออกไปช่วยเขาไง
อ๋อมีเรื่องต่อเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นั่นนะเอาดิ
มันไม่ได้มันไม่ได้มัน cooldown แล้วมัน cooldown แล้วพี่
ตรงสยามนู่นแหละ
เราพี่บอ
เฮ้ยไปเอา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 ไปเร็ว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 ไปถึง อย่าเผาครับอย่าเผาครับ cooldown ครับอย่าเผาครับอย่าเผาครับ
เขาไม่ได้ห้ามเผารถค่ะ
cooldown ดีว่าดีว่า
ต้องออก
เฮ้ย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 เอา
มาเผาต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเผาเฮ้ยเผาต่อหน้า cooldown หมดเปล่าพี่แหลมใช่ปะเฮ้ยเผารถต่อหน้าชนตีกะ cooldown หมดปะ
อย่างเงี้ยมันแหก cooldown
เอ้ยมันแหก cooldown
เนี่ยสว่างอ้ำตรงปั๊มไหม
ไอ้หลามใจเย็น
เอาโทษโทษพี่ โทษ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 พี่ โทษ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 
ขึ้น มีรถปะ เอา
เจสันอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ซ่อมเลย
เนี่ยพี่ก็อยู่
รถใครหลุดอ่ะ
ไม่รู้
รถลุงสีม่วง
ไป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  รถลุงหลุดเฉย อ่ะคุณกูดาวแล้ว รถลุงหลุดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้กูจะรู้ได้ไงไปเช็คจุดนั้นดิ
โจอยู่ไหนวะโจไม่มีรถ
เช็คจุด
รถพี่แหลมอยู่ไหนอยู่นู่นใช่ไหมพาไป
ไม่กูมีกูนั่งกับทาวเวอร์กูมีรถอยู่ส่วนตัว
โอเค
จบสุดเส้นเสียงเสียกันไปแถบแน่ ผมเฉยๆผมไม่เป็นไรเลยขอผม เฮ้ยทำไมเพื่อนล้มเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไปจอดตรงเพื่อน
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ไม่เป็นไรครับขอโทษครับ
ขอ
ไม่พาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาล
พาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาล
ทาวเวอร์อยู่ไหนมานี่กูไปรถทาวเวอร์
อะไรมานี่
อยู่ข้างสยามพี่
เนี่ยไปกับผมคนนึงเนี่ย
อยู่ข้างสยามข้างสยาม ใช่เนี่ย
เขาเผารถนี่มึงไปดิไปดูดิ
พี่จะไปไหน
บางคันไม่ได้โดนเผา
ก็มันเผาอยู่นั่นน่ะ
เผารถไอ้เหี้ย
ต้องออกหรือเปล่าคนอื่นมาต้องออกหรือเปล่ามาเผาต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอไม่ออกเหรอแล้วเดี๋ยวเราเขาแทงไปทำยังไง ฮะ ไม่อย่างเงี้ยมันแหกคูดาวเรามาแท้ๆด้วยเนี่ย
มันแหกคูดาว
เอาได้ปะเนี่ย ฮะ
ใจเย็น
รู้หรือเปล่าว่ามันมีคูดาวน่ะยังเผาต่อหน้าอีกเนี่ยฮะ ทาวเวอร์มึงขับรถอย่างโง่ดิ
ไม่
อันนี้ใครอ่ะ
ซ่อมรถยัง
ยังไม่ซ่อมเลย ต้องหาที่ซ่อม
ซ่อมแม่งตรงนี้จะเป็นเหี้ยอะไรไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
ซ่อมเลย
ขึ้น
มึงจะหนีมาทำเหี้ยอะไรมันมี cooldown มึงก็ซ่อมตรงนั้นแหละไอ้น้อง ตื่นเต้นอีกแล้ว
ไม่ได้ตื่นเต้น
แล้วมึงจะมานี่ทำไม
ไม่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ชัยภูมิที่ได้เปรียบ
ได้เปรียบเหี้ยมี cooldown มึงจะทำอะไร
ไม่เราได้ดูเพื่อนอยู่ห่างๆไงพี่เนี่ยแล้วปุ๊บเราซ่อมรถเข้าไปปุ๊บเกิดมีอะไรเราเข้าไปแบบเป็นพระเอกเลยสองคนไง
เข้าไปทำอะไรเขามี cooldown
รักชัดอะไรพี่
ดูเอง ตึกแดง
พี่ต้องรีเลือดไหม
ตึกแดงไม่กูเพิ่งมาโรงพยาบาลไปรถตึกแดงใต้ตึกแดง
ขับมาโชว์ชิ
เขาเล่นไม่ออกนี่จริงๆแม่งหน้าแทงได้จัดเลยนะกูพูดให้ ไอ้ใหญ่โต
ไม่พี่
ไอ้อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันเผารถต่อหน้าเราที่มันไม่ออกเนี่ยเราแทงเราควรแทงได้ปะวะ
ไม่รู้อันนี้มันคลุมเครือ
ไม่แต่ว่าแค่ปกติเราเห็นเขามาเราก็ให้รถเขาคืนด้วยกูไม่ได้เผาต่อนะ กู
หลังแล้วก็เผาต่อ
ไม่มันคือต่อหน้ามันเหมือนต่อ story หรือเปล่าในเมื่อมันมี cooldown ขึ้นมาแล้ว
ไปรับแก้วไปรับแก้ว
ใช่ cooldown น่าจะ เมื่อกี้ผมว่า
เออจริงๆมัน cooldown ควรแตกมากเลย
ต้องถามสภานะกันนะ
เออ
ป้าลองถามไหม
เดี๋ยวป้าถามให้
เมื่อกิจกรรมใหม่ airdrop ก็จะไม่มีเลยยาวๆใช่
โอ้ยเวอร์หุบปากสิ ชูมีเรื่องกระถาม ในกรณีที่มี cooldown อ่ะแล้วเขาเผารถต่อหน้าอย่างเงี้ย อะไรนะ
ไปก่อนได้ไหม บอกหนูให้โอเคพี่ชูพูดต่อได้ครับ
ก็คือในกรณีที่มี cooldown อะครับแล้วเขาเผารถใช่ไหมตอนแรกเขาเผารถระหว่างที่พี่ไม่อยู่กันอยู่ที่ชูไม่อยู่ แล้วชูก็ไม่ติดอะไรพอชูกลับเข้ามาเนี่ยชูเห็นต่อหน้าเนี่ยแล้วเขาเผาไม่เลิกคือราดน้ำมันต่อหน้ามีการเอารถ burn ต่อหน้าอย่างเงี้ย cooldown จะแตก
มันเป็นอย่างนี้ครับชูคือ cooldown คือการ ห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันแต่สำหรับ
บัมรถก็ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
บัมรถได้ครับเพราะตะกี้ มันมีขึ้น cooldown ใช่ไหมพวกหนูก็เห็นชูบัมชนรถกัน
ชนคันไหน
แบบ
เอาดี
ใช่ไหมพี่ปื้อตะกี้เราคุยในวอลกันอะคือมันไม่แตะต้องตัวไม่ได้แต่ว่าสิ่งของ
กูทบหัวเกียน
อะไรนะพี่ปื้อขอดังกว่านี้ได้ไหม
ไม่รู้ความจริง
ตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย ตอบดิ
ทูแป๊บนึง
ครับได้ครับได้ครับ
บางโดนชนตาย
เจตื้อครับมาม่า เจตื้อมา เจตื้อมาม่า แล้วก่อนหน้าที่จะ cooldown ที่ KS เผารถ Thongsuk อยู่ทีนี้พอเกิด cooldown ปุ๊บเขา แล้ว Thongsuk มาเห็น Thongsuk สามารถ
Thongsuk ไล่เขาด้วยบอกให้เขาออกด้วยแต่เขาไม่ออกเขาเผาต่อเลย
แล้ว Thongsuk ก็ไล่เขาบอกให้เลิกยุ่งกับรถเขาได้แล้วอย่างเงี้ยถือว่า cooldown แตกไหม
เผาต่อหน้า
จังหวะ หนูคุยกับชูอยู่ ไหนครับตอนนี้
ได้หรือเปล่า
ชูครับ
ครับ
ที่จริง cooldown ต้องแตก
ว่าไงครับ
ชูอยู่ไหนเดี๋ยวพวกหนูไปหาก็ได้
ชูอยู่ใต้ตึกแดงครับ
ใต้ตึกแดงครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปหา
เผาต่อหน้าเรา
ครับ
แล้วมันก็ชุบ ไอ้ติ๋วให้ปล่อยไม่ปล่อยมันเป๋าใส่
อ๋อมันชุบพูดไม่ได้ไงพี่ แต่แม่งแบบ
เออว่ะมันชุบพูดไม่ได้ว่ะ
อืม
แม่จะตื่นมามันไม่ขอโทษแม่อะไรเลย
ถามสภาแล้วเดี๋ยวสภามาหาเราแป๊บนึง
ว่า
ไม่เรื่องเผารถต่อหน้า มันควร cooldown แตก
ไม่ตอน cooldown แล้วนะ
เออ มันควร cooldown แตกไหมเพราะเราไปขอเราไปให้เขาออกแล้วเราถึงตรงนั้นแล้ว กะเพราจะขึ้นรถแล้วอ่ะ แล้วมันราดน้ำมันต่อแล้วมันเผาต่อตรงนั้นเลยอ่ะ มันควร cooldown แตกไหมเพราะคนของเราก็อยู่ตรงนั้น
เลือนจัดเฮียเล่นเล่นเหมือนแก๊งเล็กเลยสัตว์อยู่ในรูอ่ะ
นั่นดิ
ไม่เบิกรถไม่อะไรเหี้ย
กูขอคุยคนเดียวแล้วกัน
แล้วยืนอยู่ที่เดิม
หลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยทางนี้เลยครับคุยทางนี้เลยครับ
ว่าพี่แหละ
ในกรณีที่มันขึ้น cooldown อะครับเจตือคือขึ้น cooldown ปุ๊บใช่ไหมทาง KS ได้น้ำมันอยู่ ใช่ไหมครับแล้วกะเพราวิ่งไปเอารถเนี่ย คือกะเพราขึ้นรถปุ๊บ แล้วเราได้มีการบอกว่าให้เขาหยุดทำแล้วแต่เขายังเผาอยู่แล้วมีการ burn เนาะ ทำการเผารถเราอันเนี้ยมันจะเป็นถือว่า cooldown แตกไหมหรือว่ายังมี cooldown อยู่
จริงๆมัน cooldown เนี่ยมันจะปกป้องเป็นตัวคนเนาะกับถ้าในรถมีคนอยู่ก็ไม่ควรทำ
มันเป็น
แต่ถามว่า cooldown
มันเป็น cooldown ของแก๊งไงเพราะว่ามันมีการโดนจับ
ใช่ใช่ใช่แต่คราวเนี้ยถามว่า cooldown แตกไหมคือ cooldown มันเป็นของทั้งคู่อ่ะ cooldown ที่มันขึ้นมันคือของทั้งคู่มันไม่สามารถที่จะแตกแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ผมไม่ได้แหก cooldown ไง
ใช่อันนั้นถูกต้องก็เดี๋ยวอาจจะต้องเตือน
ผมไปขอเขาแบบว่าให้เขาออกอ่ะไล่ให้เขาออกอ่ะแต่คือเขาเผาต่อหน้าพวกผมเลยอ่ะ มันคือต่อหน้ากะเพราไปเอารถออกได้คันนึงอีกคันนึงโดนระเบิดต่อหน้าพวกผมเลยพวกผมก็อยู่ตรงนั้นกัน ผมก็ถามว่าทำอย่างนี้เลยเหรอผมก็ถามเขาแล้ว ผมก็เลยอยากถามทางสภาก่อนว่าอย่างนี้ cooldown จะถือว่าแตกไหมเพราะว่าถ้าผมคิดอะถ้าสมมติในกรณีเขาทำอย่างนั้นอะเขาจริงๆเขาควร cooldown แตกว่าผมควรปกป้องรถผมได้อะในเมื่อมันเป็นทรัพย์สินผมเนาะ ถูกปะ
จริงๆ cooldown อ่ะมัน
ครับ
เอาเรื่องแตกก่อนเนาะคือแตกมันไม่สามารถแตกได้เพราะมันเป็น cooldown ของทั้งคู่คือต่อให้ฝั่งนู้น cooldown แตกไปแต่ฝั่งเราก็ยังมี cooldown อยู่เหมือนเดิม
แต่ผมก็แหก cooldown ได้หรือเปล่าหรือไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ถ้าถามณสถานการณ์ตรงนี้มันก็ยัง ไม่ทันอยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยว cooldown มันหมดแต่ว่าในครั้งต่อไปอ่ะ ไม่ต้องคิดในส่วนของ cooldown แตกไม่แตกดีกว่าแต่ไปเตือนกันดีกว่าว่าถ้า มี cooldown อยู่
บอกแล้ว
ไม่ควรที่จะเดี๋ยวไปบอกให้อีกรอบหนึ่งอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ ใช่
ก็เลยบอกเลยอยากปรึกษาก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเผาได้อย่างนั้นแล้วผม cooldown ไม่แตกจริงอ่ะ พวกผมก็จะเผาบ้างเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ผมตีกับเขารถเขาก็อยู่ตรงหน้าผมเขามาผมก็ให้รถเขาผมก็ไม่ได้เผาเขาอ่ะก็คือเขามาแล้วอ่ะผมถือว่า ให้เขาอ่ะเนาะ
ใช่เอาง่ายๆคือรถมันก็เป็นรถของฝั่งใครฝั่งมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าในรถนั้นน่ะ มันไม่มีคนคุณจะเผาจะทำอะไรได้แต่ถ้าในรถมันมีคนมันไม่ควรจะทำแบบนั้น
แล้วถ้าพวกผมอยู่ตรงนั้นน่ะ
คือใช่คือ
ถ้าตัวคนหมายถึงว่าถ้าตัวคนอยู่ใน
คือ
ไม่ได้อยู่ในรถแต่อยู่ใกล้ๆบริเวณ
คือพวกผมไปเมื่อกี้ใช่ไหมรถจอดอยู่ใช่ไหมครับมีกะเพราวิ่งไปก่อนที่กะเพราจะเข้าไปเนี่ยมีคนบอกแล้วก็คือพวกผมมาเข้าไปยืนกันอยู่ตรงนั้นกันแล้วบอกว่าเหมือนไม่ให้เขาเผาครับให้เขาเห็นว่าพวกผมมาแล้วอ่ะคือเขาจะได้ไม่เผาต่อหน้าพวกผม ทีนี้แต่ว่าพอกะเพราเข้าไปเนี่ย
ครับเส้นกับ cooldown พอดี
มัน cooldown ขึ้นปุ๊บเขาก็เลยเผาอยู่ตรงนั้นน่ะพวกผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยแบบเอ้าเหรอทำไงดีอะไรเงี้ย
เอางี้แล้วฝั่ง Thongsuk เนี่ยอยากให้เป็นแบบไหนอยากให้ถ้าสมมุติว่าเกิดกำลังเผารถอยู่ ถ้าคนเข้าไปให้ออกหรือว่า เอาแค่คน เข้าไปในรถอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าคนอยู่บริเวณนั้นไม่จำเป็นต้องออก อยากให้เป็นแบบไหนเดี๋ยวลองไปคุยให้
เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวเราเรื่องนี้เราค่อยคุยกันไหมให้มันไปเป็นไปก่อนเพราะว่า
มันให้มันเป็นไปในทางที่
เพราะว่ากลัวว่า
ให้แก๊งเขาได้เดินก่อนแล้วแก๊งแล้วผมก็ได้เดินก่อนว่าเป็นแบบไหนกันดี
โอเคเพราะว่าสุดท้ายแล้วปัญหาเรื่อง cooldown อ่ะมัน เหมือนที่บอกเหมือนเดิม ถ้าไม่มีใครร้องมันก็จะไม่มีปัญหา
ครับ
ถ้าคุยกันลงตัวโอเค เราจะใช้วิธีเราจะให้ออกนะ ถ้ามีอีกฝ่ายหนึ่งมา หรือเราจะเผาได้เลย ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ถ้าไม่หลบก็คือให้ระเบิดอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุยกันได้ก็จบ
เรื่องนี้อาจจะฝากสภาใน story ต่อไปก็ได้ครับเพราะว่า story นี้มันเริ่มแล้วเนาะ story ต่อไปสภาอาจจะต้องทำข้อตกลงกันตั้งแต่ต้นแบบที่เราคุยกันตอนเริ่มเนาะ
งั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะยึดมาตรฐานแบบเดียวกันกับเขาก็ได้นะ สมมุติว่าถ้าเราเผาอยู่
เราก็เผาเลย
ไม่มีคนอยู่เผาแต่ว่าถ้าเราเผาอยู่แล้วเขาไม่ได้อยู่ในรถเขามาอยู่
ข้างๆ
เราก็ทำเหมือนเขาต่อก็คือเผาให้มันระเบิดไปได้
ได้ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามาตรฐานเดียวกันไม่มีปัญหา
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
แล้วฟังไปอะใคร
ครับจู
บาง
จุ๊ม